อืม
เค็มเค็ม แม่ถือหม้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่ถือหม้อ
พ่อถือมีด
ค่ะวันนี้ไม่ได้นัดกันนะว่าใครจะพูดอะไร
คือปกติแล้วกายจะพูดแม่ถือหม้อไงแต่มันแปลกไงเพราะมันมันมันต้องเริ่มต้นจากแม่ปะวะ
เออเออหนูพูดผิดเองหนูผิดเองหนูผิดเองโทษ
ใช่ ดีเออ
อ่ะวันนี้เราต้องพูดภาษาใต้นิดนึงไหมล่ะ
สำเนียงเขาเรียกว่าสำเนียง
เออสำเนียงใต้นิดนึง
เอ อ อ่ะพูดดิ
ทำไรอ่ะมือนี่มือนี่มือนี่เราทำไร
มือเนี่ยอีสานแล้ว
วันนี้เราจะทำ
ทำหมูทอดหมูทอดหมูทอด
วันนี้เราทำอาหารใต้แบบภูเก็ตเพราะว่าเราได้สูตรมาจากร้านที่เขาขายอาหารใต้สไตล์ภูเก็ต
เออ
เออ
ก็คือทำ
หมูทอด
เออจากร้าน
ครัวแม่ศรี
เออครัวแม่ศรีนะโหเปิดมานานแสนนานนะแล้วอาหารของเขาไม่ได้อร่อยแค่หมูทอดนะอร่อยทุกเมนูไปลองมาแล้วจากอร่อยเด็ดเข็ดดอยนะถ้ายังไม่ได้ดูเทปก็กดปุ่มนี้ข้างบนสามารถไปดูเทปอร่อยเด็ดเข็ดดอยได้นะ
เออ ใช่เลย
เห็นเขาทำกันในช่อง YouTube อื่นกูทำเป็นเปล่าไม่รู้แต่มันจะมีขึ้นมาตรงนั้น
เป็นก็เดี๋ยวมันขึ้นนี่ให้กดตรงนี้
อืมแต่ก่อนที่จะไปดูตรงนู้นนะก็ดูอันนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นใหม่ให้อีกทีหนึ่งตอนท้ายคลิป
ต้องดูอันนี้ก่อน ก็ อธิบายคร่าวๆครัวแม่ศรีนี้เปิดมาหลายปีมีหลายเมนูแต่เมนูนึงที่เขาขายดีมากตลอดตลอดวันหนึ่งขายได้หลายสิบโลก็คือหมูทอด
ใช่ หมูทอด
ไปกินมาอร่อยมากมันต้องคู่หมูทอดอ่ะ
อร่อยมากจริงๆเวลาเรากินแบบแกงเขานะแล้วกินคู่กับหมูทอดนะโอ้แม่เจ้า
เออ โอ้โห วันที่ไปกินนะเราแบบฟินมากเราก็เลยแบบแม่ศรีหนูขอสูตรหมูทอดได้ไหมหนูอยากเอาไปแบบให้คนดูรายการหนูอ่ะเอาไปทำตาม
เออ เออ อืมเผื่อเขาแบบไม่สะดวกมา
แม่ศรีบอกว่าได้จัดให้ไม่หวง
ได้ ไม่ห่วงเลย
บอกหมดเลยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะร้านครัวแม่ศรีนะคะอาหารใต้สไตล์ภูเก็ตค่ะ คุณแม่เป็นเจ้าของร้านเองค่ะทางร้านครัวแม่ศรีมีเมนูถึงประมาณสี่สิบห้าอย่างนะคะแล้วก็เราจะมีเมนูมาแนะนำให้คอหมูทอดสูตรเด็ดของจังหวัดภูเก็ตนะคะการันตีความอร่อยนะคะคอหมูทอดเราจะขายวันละประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โลนะคะไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะคะก็มีเป็นการปรุงง่ายๆนะคะส่วนผสมของการหมักก็จะมีเกลือมีพริกไทยน้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรสแป้งเราใช้แป้งทอดกรอบนะคะหมักไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง อันนี้เป็นมือโปรของร้านครัวแม่ศรีนะคะวิธีการทำก็ต้องตั้งน้ำมันให้ร้อนเดือด โอเคแล้วโอเคเลยโอเคครับ เบาๆนิดนึงดีมากก็ไม่ได้ระดับไฟต้องอยู่ปานกลางเพราะว่าถ้ารีมาก มันก็จะอมน้ำมันก็คนไปสักพักอะค่ะไม่ให้ติดกระทะนะฮะโอเคเร่งไฟแล้วค่ะประมาณสิบห้านาที พอแล้วก็จะไป คุณแม่ขอขอบคุณน้องฮารุและน้องกายนะคะที่ ให้ความสนใจในร้านของครัวแม่ศรีนะคะ ก็ยังไงก็น้องฮารุก็ลองลองทำดูนะคะถ้าไม่ไหวยังไงก็ให้มาทานที่ร้านแม่นะคะ
ถ้าไม่ไหวยังไงนะคะแม่ดูเป็นห่วงนะคะแม่
ไม่น่าไหวละ
แม่ดูเป็นห่วงว่าถ้าไม่ไหวให้มาทานที่ร้าน
โอเค
ไม่ยากแม่
ไม่ยากแม่เขาบอกไม่ยากเมนูง่ายๆเริ่มจากการหมักก่อนดีกว่านี่นะหมักก็คือ คือเอาอย่างนี้ดีกว่าคือเราไม่แน่ใจว่ามันจะมากหรือน้อยหรือยังไงเราเราแบ่งครึ่งไหม
ได้เผื่อพลาดเพราะส่วนมากเราพลาดทุกครั้งรอบแรก
เพื่อภาพ ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้มันต้องรอนานไงเป็นชั่วโมงอ่ะเพราะฉะนั้น
เราจะลอง เราจะลองเป็นแบบสักสองสูตรไหมถ้าเราไม่รู้เราต้องใส่แป้งน้อยแป้งเยอะไง
อืม
เราก็จะเอาใส่แป้ง
อ่ะหนูจะเอาแป้งเยอะหรือแป้งน้อย
หนูจะเอาแป้งน้อย
อ่างั้นพี่กายทำแป้งเยอะ
โอเค พูดถึงคอหมูนิดนึงนะคะ
ครับคือคอหมูเนี่ยมันเป็นเกรดที่ดีมากๆอันนี้ไม่ใช่คอหมูเกรดธรรมดานะคืออันนี้จะหาที่ตามตลาดค่อนข้างยาก
หรอ
ใช่แต่ว่าถ้าเรารู้จักกับเขียงหมูดีๆเนี่ยแล้วเราสั่งล่วงหน้าเนี่ยน่าจะได้คือมันจะมีมันแทรกดู
อ๋อ
มันจะมีมันแทรกอยู่ในหมูมันไม่ใช่แบบเนื้อแล้วค่อยมามันนึกออกป่ะนี่ถ้านี่ชิ้นนี้จะชัดนี่แบบ
อ๋อ อ๋อมันอร่อยตรงนี้เพราะถ้ามันเนื้ออย่างเดียวมันจะแข็งอะเนาะ
ถูกต้องเราต้องไปหาซื้อคอหมูที่เกรดดีๆค่อนข้างแพงนะโลละสามร้อยบาทอ่า
เราแยกกันทำเนาะ
ครับ
โอเค
สูตรแป้งน้อยสูตรแป้งเยอะหมักด้วยเกลือ
สุด เราไปพร้อมกัน
เราล้างมือกันแล้วนะฮะเกลือ พริกไทย น้ำมันหอย
น้ำมันหอย ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรส อู้ อู้วายวาย
แป้งทอดกรอบ
อันนี้แป้งเยอะ
อันนี้สูตรแป้งน้อย
อ่าเราจะขยำกัน
แต่ในนั้นมันไม่ได้บอก เติมเติมน้ำเปล่านะพี่
ใส่น้ำเปล่ากันหน่อยนะฮะ แม่สีแกก็ใส่น้ำเปล่านะแต่แกลืมบอก
มาใส่น้ำเปล่ากันนิดนึงพอแล้วบอกนะ
ให้มันเข้ากันเฉยๆถ้าแป้งเยอะก็จะเป็นแบบนี้ นะจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรนะง่ายมากใครๆเขาก็ทำแบบนี้กันแต่ว่าทำไมของแม่ศรีเขาอร่อยล่ะ
นี่ของหนูเหมือนไหมดูอันนี้คือสูตรแป้งแบบปกติเรียกว่าแป้งน้อยอ่ะ
ใช่ไหม
สองสูตรสูตรแป้งปกติ
แล้วก็สูตรแป้งเยอะ
แป้งเยอะ รอ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทอดกัน
ใช่ อ่า
One hour later.
อุ้ยอ้าวได้แล้วเนี่ยควันขึ้นแล้ว
เอาดีๆ
ถ้าไม่ทอดนี่คือไหม้แล้วนะ ใส่ไปเลย
กลัวกลัวกลัว
เอาเอาดิเอาดิ
โอ้ยสบาย สิบห้านาทีทอดไปสิบห้านาที
เออก็ดูแต่จริงๆเราไม่ได้ทอดเยอะเท่าเขาอ่ะ มันก็อาจจะไม่ถึง แล้วก็ปรับไฟมาเป็นไฟกลาง
มันเอ้ยมันเป็นก้อนอ่ะ
ไอ้มันติดมดใส่แป้งเยอะหรือเปล่า
นี่คือสูตรแป้งน้อย เขาทอดตั้งสิบห้านาทีนะ
ของเขาเยอะ
กินแป้ง
อ่ะ
อันนี้
ดูดีนะของฮัลโหลนะ
อันนี้คือสูตรปกตินะเดี๋ยวเราจะลองสูตรที่เราใส่แป้งเยอะที่พี่กายทำ
อืม
ของแต่ของหนูดูดีไหม
ดูดีดูดีจริงๆเดี๋ยวจุ่มกันอ่า นี่
แสดงว่าหนูพลาดตอนที่โยนของลงไป
อืมมัน
ของหนูมันติดจนเป็นเหมือนแบบ
เป็นแพ
เหมือนแบบกุ้งทอดแบบฝอยอ่ะ
กุ้งฝอย
เออ มันดูแบบแป้งเคลือบเยอะกว่าสิ่งนี้อ่ะ อ่ะ สูตรแป้งธรรมดา
ที่ร้านเขาประมาณแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้
อ๋อเหรอจะไม่เห็นแป้งเยอะ อ๋อ
ใช่
ของที่ร้านเขาจะไม่เห็นแป้ง
ใช่ของเขามันจะเป็นแบบเกาะๆอย่างเงี้ยแหละ
เห็นเนื้อ เดี๋ยวขอดูดิ
เห็นไหม
เออว่ะจริง นี่ดูดิ ของที่ร้านเขาจะเป็นแบบเป็นอย่างนี้
อันนี้จะออกแนวชุบแป้งทอดแล้วอันนี้จะเป็นแบบ คลุกแป้งทอด
เออ
เออ
สุดท้ายแล้วอยู่ที่รสชาติปะล่ะ เออ
เอออยู่ที่รสชาติ
ขอชิมหน่อยสิ
อืมเอาของฮัลโหลก่อน
ชิมของหนู
นะ
มา
อืม ได้อยู่ อืม
อร่อย
เออ
เค็มเค็ม เค็ม
เค็มนิดแต่ได้อยู่
อันนี้คือสูตรของพี่กายคือแป้งผิดผิดปกติ
แป้งเยอะ
เยอะผิดปกติ
อ่าเยอะเยอะผิดปกติ อืม อร่อยคนละแบบ
มาแบบ
อืมเค็ม
ดีแต่เค็ม
คือเอาเป็นว่า
ครั้งต่อไปเราต้องลดเค็มกว่านี้
รสเค็มกว่านี้
แต่แบบอร่อยไหมอร่อย
อร่อยดูดีมันเอาจริงๆป่ะมันอยู่ที่หมูหมูมันดีมันนุ่มหมดเลยเว้ย
อร่อย หมูจริง
แล้วก็อยู่ที่ไฟด้วยคือตอนแรกอะเวลาทอดคือไฟแรงๆเลยรอให้ควันขึ้นอะจุ่มลงไปเสร็จปุ๊บมันฟู่แล้วก็ลดไปให้มันแบบ
แต่เอาจริงๆมันดีที่หมูจริงหมูมันกินเข้าไปมันมีทั้งมันมันมีทั้งเนื้อแบบแล้วคือจริงๆการหมักของป้าศรีอะถ้าพูดตรงๆก็คือ
ธรรมดา
ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะแต่คือเทคนิคที่เขาให้คือเรื่องการเลือกหมูอะหนูว่า
ใช่ เรื่องการเลือกหมูแล้วก็วิธีการทอด
วิธีการทอดที่แบบเออมันไม่อมน้ำมันอะ
อืม ใช่
มันกรอบแต่ยังนุ่มอยู่อะ
ใช่ใช่
โอ้โหวันนี้ประสบความสำเร็จตั้งแต่รอบแรกครัวแม่ศรี
แม่สีแม่เป็นอาหารใต้สไตล์ภูเก็ตนะอยู่แถวแถว
ถนนโพแก้วเลยไป search ดูคือถ้าไปหาแม่ศรีทั้งทีเนี่ยอย่ากินแต่หมูนะกินขนมจีนด้วย
เอออร่อยมาก
พวกแกงแล้วหมูฮ้องอร่อยแบบไม่ไหวอะอร่อยมาก
อืม ก็ มันก็อยู่ซอยเดียวกันกับลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะเออมันทะลุกันได้นะก็อยู่ใกล้
ใช่ สั่งเลยพวกดีลิเวอรี่เดลิเวอรี่ทั้งหลายนะหรือว่าถ้าใครอยากกินตอนนี้เลยนะไปหาซื้อหมูที่ตลาดแล้วก็หมักแบบนี้เลยเป๊ะบอกเลย
ๆเออเออใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่แต่ต้องเป็นหมูแบบนี้นะ
ใช่
เออหมูแบบเกรดโลละสามร้อยแบบที่แม่สีบอก
หาหมูให้ได้แบบนี้ ขอบคุณแม่สีมากเลยนะคะเดี๋ยวไว้วันหลังพวกหนูจะกลับไปกินแกงนะอร่อยมากจริงๆ
ถูกต้องถูกต้องอร่อยมากจริงๆนะวันนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะวันนี้เราก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะเออเดี๋ยวเจอกันใหม่
ค่ะ ประสบความ
อี พี หน้านะเราจะเอาเมนูไหนจากร้านไหนมาฝากทุกๆคนนะจ๊ะ
ครั้งหน้านี่ขอแบบยากได้ไหมประสบความสำเร็จติดต่อกันแล้วอ่ะนี่คือเสพติดความสำเร็จอ่ะเข้าใจปะมันเป็นคนเก่งแล้วตอนนี้
อันนี้มันง่ายอ่ะ ใช่ใช่ นี่แบบ อันนี้เหมือนหลับตาทำอ่ะจริง
เนาะคือแบบง่ายอ่ะครั้งหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอสูตรร้านแบบดังๆอีก
อืม
แต่ขอยากขึ้นกว่านี้นิดนึง
เอาแบบเอายากไปเลย
เออ
แบบ พวกแบบ
อะไร
ที่มันหลายๆขั้นตอนอ่ะ
เนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานจัดให้ไปขอร้านดังๆมานะวันนี้ไปก่อนนะคะแม่ถือหม้อ
เออ พ่อถือมีด
บายบาย แม่ถือหม้อ
พ่อถือมีด